โอเคนะครับขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผมนายลูเอเกม Crazybomb บี ซี นั่นเองนะครับ โอ้โห จังหวะนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับอือจะมาเล่น Crazybomb บี ซี นั่นเองนะครับเกมที่มันมันมากๆผมชอบมากๆ ตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบสองแล้วนั่นเองนะครับ แล้วของก็ติดสีทองกันหมดแล้วดูครับ เขาดูตัวละครครับ เกมนี้ก็หาโหลดจาก Play Store ได้เลยครับ ชื่อคลิปผมไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะ โอเค งั้นนี่คือตัวผมนะครับ เราจะมาเล่นกันเลยดีกว่า เออ มีระบบบล็อกใหม่ครับ อือหือ นี่ครับท่านผู้ชม ดูเลยครับ มีปีกกันด้วย ปีกของผมสีทองเลยครับ อือหือ แล้วก็อาวุธสีทองกันหมดเกือบหมดเลย ถือว่าโหดกันเลยทีเดียว แล้วก็อันอะไรมะอืม แล้วนี่ครับ ศูนย์ประมูลครับ โอ้โหท่านผู้ชม ดีมากๆครับ ศูนย์ประมูลกันเลยดีกว่า คือว่าศูนย์ประมูลผมจะอธิบายยังไงดี คือว่าให้ผู้เล่นผู้เล่นทุกคนน่ะ มาประมูลไม่ใช่ หรือเปล่า นี่ผมก็ประมูลไป ราคาสิบบาท ราคาตัวก็สิบห้าบาท ไม่ใช่สิบห้าเพชรสิ โอเค จะมาเล่นกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไร้สาระ โอเค แล้วก็มีภารกิจมากมายครับ นี่ก็คือถ้าเรือไปตีบอส ตีบอสกับเพื่อน โอเค แล้วก็มีการขอแต่งงานกันด้วยนะครับ มั่นกันด้วยครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆครับเกมนี้ ระบบขอแต่งงานนี่สู่ขอ โอ้โห สู่ขอ ต้องใช้เพชรครับ เพชรนะครับ พูดผิดครับ เนี่ยเพชร โอ้โห ใครไปซื้อได้เนี่ย ยังไงกันเลยทีเดียว แล้วก็เขียนจดหมายหา หา เขียนจดหมายสู่ขอครับ อือหือ สุดยอดเลยทีเดียว แล้วเข้าไปศูนย์ศูนย์ประลองกันเลยดีกว่า โอเค ผมจะเล่นให้สักสองสามตา สร้าง สร้างทีม เล่นได้กี่คนก็ได้นั่นเองนะครับ เฮ้ย เล่นได้สี่คนสิ โอเค ได้สูงสุดก็สี่คน นี่ครับ ผมจะเลือกไอเทมแป๊บ เอาหายตัวแล้วก็ นี่เพิ่มเลือดสองอะไร โอเค เราจะไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเค อะไรเนี่ย เป็นโสดอยู่ตอนนี้ ได้โปรด <laughs> อะไรวะ มันโทรโข่ง มันประกาศอะไรที่เราตกข้างล่างอย่างนี้ ระบบ ข้อความออนไลน์แล้ว L E D L E L ช่างมันครับ ไม่ต้องสนใจนั่นเพื่อนผมเองครับ อืมรอสักแป๊บ กำลังจับคู่อยู่เราเราสักคู่ครับผม อืมมาแล้ว โอเคครับผู้ชม มาครับสู้กับเลเวลยี่สิบสองครับ โอ้โห ดูครับ นี่ตัวเรานะครับ อือหือสู้กับเลเวลยี่สิบสอง ชิป อืมอยู่ไหน โอ้โหทางนั้นเลยครับท่านผู้ชม ใครเริ่มก่อนครับ อ่าขอเริ่มก่อนครับ เขาคว้าง โอ้โห อย่าโดนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยถ้าเขาคว้างแม่นมากๆโห อือหือ เกือบไปแล้วครับ คือ อือ เรากลัวจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด อืม เดินไปครับท่านผู้ชม แล้วโจมตีด้วย ใส่ท่า skill ไป skill บวกสอง ใส่ skill บวกสองแล้วก็ตีไปด้วยห้าสิบ ตีปั่นห้าสิบตูหรือเปล่าเฮ้ยเชฟเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่โดนครับอีกนิดเดียวอะไรวะน่าจะประมาณหกสิบ หกสิบได้ หกสิบโอเค หกสิบนะ หกสิบเลยครับท่านผู้ชม อ่าหกสิบไปเลย โอเคโอเคมาแล้วโอเค โอเคเท่านี้แล้วมั้งโอเคคว้าไปก่อนเลยชิปโดนครับโดนแน่นอน เฮ้ยโอ้โหตะเลิดอะไรของมึงนี่ โอ้โหอะไรวะ แม่งตะเลิดเฉยเลยเออเออร้องไห้แป๊บอืมกูจะกดร้องไห้ อืม ร้องไห้เฉยเลยอะไรวะเสือกตะเลิดมันเป็นไปได้ไง เราเซียนขนาดนี้เสือกตะเลิดได้โอ้โห อย่าโดนนะเฮ้ยอย่าโดน คืออือหือเกือบโดนท่านผู้ชม อือหือ แม่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อือหือ ตอนนี้เราก็เสียเปรียบเขาอยู่มากครับ ใครยิงก่อนสองครั้ง ภารกิจ อืมอะไรเนี่ย มาแล้วครับ มันยิงมาทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยโดนเต็มเต็มอย่าโอ้โห โดนได้ไง โดนได้ไง ยิงโดนได้ไง แต่ speed คูณสามในทีเดียว เออ อืม ทางนี้เลยโอเคเอาให้สุดๆเอาไปถึงรอบโลกเลยดีกว่า หนึ่งร้อยเลยครับท่านผู้ชม เราจะใช้วิธีระยะตรงดีกว่า ขว้างแม่ง ทีเดียวบ้านแทบพัง โอเคขว้างดิอืมเอาเอา เยี่ยมอืมไม่ถึงครับโอ้โห ขว้างระยะตรง ถ้าขว้างระยะตรงมันไม่โดนครับ ระยะโค้งมันดีที่สุดละ ผมชอบระยะตรงมากครับ อืมโอ้โห ห้าสิบ skill บวกห้าสิบห้าสิบไม่ตายจะไปเลี้ยงให้โตไงเออ มาแล้วไม่โดนครับไม่โดน ผมเราไปก่อนครับ <laughs> เราไปก่อน ผมเราไปก่อนฮ่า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  ใช้วิธีตรงครับ เราจะใช้สูตรเดิมวิธีตรง ใช้วิธีตรงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วย นี่ครับ ถามไม่ตายร้อยร้อยคูณเมตรไม่ใช่ โอเค เอาร้อยแล้วครับ ทำห้าสิบวะเนี่ย อืมเดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อือหือโอเคเราจะถึง ปล่อยกันเลยทีเดียวครับ ปล่อยกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวปล่อยดิ ปล่อยเฮ้ย รู้สึกว่าเกมค้างครับท่านผู้ชม เฮ้ย เอา อะไรวะ เดี๋ยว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  มัน มันคือ ส้นตีนอะไรครับ อืม เกมค้างครับเมื่อกี้ มันโอ้โห ไอสัตว์ ไอเหี้ย ไอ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 ดอกของเอ้ย แม่ง กวนตีนแล้วโอ้โหแม่ง เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยครับ อย่าโดนนะ เออ โอเค ไม่โดนครับท่านผู้ชม โอเค ตาเราครับ ตาเรา มา ใส่ท่าไม่ตายแม่งหมดจดเลยทีเดียว โอเค เอาให้ถึงเก้าสิบหนึ่งร้อยพันหนึ่งเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับจังหวะนี้คว้างไปเลย ไม่เชื่อ ยังไม่ใช้ท่าไม่ตายนะครับ เราต้องหาวิธีให้มันเจอก่อน โอ้ โดนแน่นอนครับ เชื่อผม หรือเปล่าไม่รู้ โอเค พังแล้วหนึ่งอัน เปี้ยง โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนครับ อือหือ น่าจะขึ้นอีกนิด น่าจะขึ้นอีกนิด อีกนิดก็ตรงตามสเต็ปของเราเลย เออ อ่า ตาเขากำลังทำอะไรครับ เดี๋ยวท่าไม่ตายกันเลยทีเดียว เขาใช้ท่าไม่ตายกันเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอด เออ อย่าโดนนะครับ ไม่โดนครับ โอ้โห หัวเราะไปก่อนเลย แค่ ขึ้นอีกนิด ขึ้นอีกนิด โอเค คราวนี้มั้ง ทำให้ตายกันเลยทีเดียว อ่า เราใช้ท่าไม่ตายมากครับท่านผู้ชม เอาให้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย โอเค เฮ้ย เพียงมา ท่าไม่ตายของเราครับ อะไรอ่านอ่านไม่ เอาไปเลยชิบเอาไปกิน ปูม โอ้โห หนึ่งดอก ดอกที่สองอ้าว เสือกไม่โดน เฮ้ย ฮะ มันคือเหี้ยอะไรครับ เออ อ่า กวนตีนแล้วครับ กวนตีน อืม โอ้โห อะไรวะ เสียดายมากๆครับ เมื่อกี้ เขา เขาก็ยิงยังไม่โดนเหมือนเดิมเลยครับ จะอะไรมากกับเขาครับ อืม โอเค เอาให้มันลงลงกว่านี้ เฮ้ย เทลิดตะเลิด กดตะเลิด เท่าไหร่แล้ววะทีเนี้ย โอเค เอาไปกิน เอาไปกินซะ ระยะตรงปะเนี่ย เอาลงมานิดนึง โอเค เอาเราจะตีแปดสิบนั่นนะครับ แปดสิบเลยทีเดียว แปดสิบครับ โอ้โห ไม่ถูกครับ โอ้โห อะไรวะ อืม แม่ง มีบาเรียป้องกันหรือไง โอ้โห ไม่ถูกครับ อือหือ อือหือ อะไรของอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย ตามมันครับ อือหือ พิชิปโอ้โหคว้างมาสักไกลเลยโดนกูนี่ร้องไห้แทบตายห่า ไม่โดนครับทำไมเขา ร้องไห้มาก่อนเลยไม่ใช่ร้องไห้หัวเราะไอ้สัส เอาลงมาสักนิดหนึ่ง เอาลงมาโอเค ใส่คูณสองไปเลยดีกว่า ตรงเป้าเปล่าวะตรงเป้าวะ น่าจะตรงนะ ผมว่าไม่ตรงนะ เอาไปสักปรับอีกนิดนึง โอเค เท่านี้พอ เอาไปยินเฮ้ยชิปเปรี้ยงโดนเต็มๆครับท่านผู้ชม เอาไปกินหนึ่งดอกครับ อือหือแข็งแกร่งอือหือ อือหือ อาหา คือสุดยอด เออสุดยอดครับท่านผู้ชม ตายแน่ๆมึงตายแน่ๆมึง มันใช้เขาใช้ท่าไม่ตายครับ คิดว่าใช้ท่าไม่ตายมันจะโดนเหรอ อืม อย่าโดนนะครับอย่าโดนเฮ้ยเออไม่ถึง เออ เขาปัญญาอ่อนหรือเปล่าครับ <laughs> ดูดีครับ ยิงแต่ที่เดิมอ่ะเราเรามีบาเรียเกาะแล้วครับ อืมความสามารถของบาเรียเกาะก็คือ โจมตีครั้งนึงจะไม่เข้าครับ ครั้งโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ โอเค เอาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับแต่จะใช้ skill ห้าสิบไปด้วย โอเค ลุยเลย ไปชึบ เอาไปกินเฮ้ยเดี๋ยวนะค้างเยี่ยวเฮ้ยเออ มีครับเอาไปกินให้เชื่อ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงเฉียดหัวนิดเดียวมึงบ้าหรือเปล่าโอ้ แม่ง ลงปรับลงมาอีกนิด หืมไม่โดนได้ไงวะหืม กูนี่นับถือมึงเป็นศิษย์เลย โอเคเอามา ปาไปเก้าสิบเลยครับ มึงจะโดนไหมเนี่ย โอ้โหโดนเต็มๆหืมเอาไปอีกดอก อือหือเอาไปอีกดอกโอ้โห อีกดอกอีกหนึ่งครั้ง ได้สิครับจะเหลืออะไรไม่ได้โอ้โห เสือกจะเหลืออีกจะเหลือไว้ทำมะเขือมะขีมะขาม เขือปะแปะกับท่อน้ำไม่พันเรืออ่อนหรือไงโห <coughs> เสียงมันเป็นไรไม่รู้โอ้ โอเคมันคว้างมาอีกอ่ะ โอ้โหดูมันคว้างมาสกไกลเลยคิดว่าจะโดนหรือไง โอ้คว้างมาที่เดิม ถ้าโดนนะให้สิบบาทเลยอ่ะ อืม ฮ่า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  อ่า ผมดูเขาขว้างอะไรมาครับ อือหือ มันโดนที่ไหนเนี่ย โอ้โห ตอนแรก ตอนแรกที่มันยิงโดนนะครับ ผมนี่แทบหัวใจแทบวาย โอเค ตายนี้แหละ ตายหาแน่นอน ตายโหงเลย ถ้าไม่ตายคูณสอง มา ตายแน่มึง ตายแน่ โอเค ปรับไปสัก เท่านี้พอ เอาไปกิน ทำให้ไตของเราคือ ผล ผลเฟิงอะไร ผลเพลิง เอาไปกิน เอาไปกิน โอ้โห ชนะเลยครับท่านผู้ชม อือหือ อือหือ ชนะ โอเคครับท่านผู้ชม เราชนะจนได้ครับ เพราะว่าเราโหดอยู่แล้วครับ โอเค ปาไปสิบนาทีกว่าแล้วเนี่ย โอเค สรุป ผลสรุป โอ้โห หนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียว แปดสิบบาท โอ้โห เขาโชคดีมากเลยได้หนึ่งร้อยบาท ภารกิจเขาก็เสร็จเลย โอ้ ภารกิจอะไรเนี่ย อือหือ โอ้โห ไม่รับรางวัลเลยเหรอ โอเค ได้แล้วครับ ภารกิจเราเสร็จเรียบเรียบร้อย ออกจากห้องครับ อือหือ แล้วก็ยังมีโหมดต่อสู้กับ สัตว์ร้าย ปลาหมึกทองหรืออะไรก็ได้ครับ เราก็มาดูก่อน part หน้าดีกว่านะ โอเคนะครับ พอผมจบคลิป เอ้ย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากกด subscribe แน่นอนครับ สวัสดีครับ